จริงๆ ในวงการจะเห็นคนเซ็กซี่แบบสวยๆ เซ็กซี่เซ็กซี่เยอะมาก ถ้าซีเป็นผู้ชายซีคงทำใจลำบากนะคะ แต่ว่าตอนนี้ถ้าแบบพูดถึงแบบเซ็กซี่ไอดอลที่ pop up ขึ้นมาในหัวเลยอะซีว่าน่าจะเป็นพี่ชมพู่ เพราะว่าอยู่ช่องสามเหมือนกัน แล้วแกแบบว่าสวยมากใส่อะไรก็ดูดีทั้งหุ่นทั้งหน้าตาอะไรเงี้ยดูเป๊ะมาก แล้วก็เขาจะเป็นเซ็กซี่ทางหวานๆนิดนึงซีชอบค่ะ ก็ขออวยพรนะคะให้หนังสือ FHM ซึ่งย่อมาจาก For Her Magazine <laughs> ไม่ใช่ For Him Magazine เนี่ยมีเอิ่มนิตยสารดีๆ แบบนี้ออกมาเรื่อยๆ มีรูปสวยๆนะคะ แล้วก็เป็นขวัญใจทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลย เพราะว่าจริงๆ แอบได้ยินมาว่าผู้หญิงอ่านเยอะมาก แล้วก็เอิ่มขอให้อยู่คู่กับคนไทยเป็นนานๆจ้ะ
นิตยสาร FHM ชวนคุณร่วมโหวตสาวเซ็กซี่แห่งปี กับกิจกรรม FHM ร้อย Sexiest Women in the World มาดูว่าใครจะร้อนแรง และคว้าตำแหน่งผู้หญิงที่เซ็กซี่ที่สุด ร่วมโหวตทาง เอส เอ็ม เอส โดยพิมพ์ S เว้นวรรคตามด้วยหมายเลข สาม หลักของสาวเซ็กซี่ที่คุณชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ สี่สองห้า เก้าหกหกหก หรือคลิกเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท FHM ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ทุกการโหวตลุ้นบัตรเข้างานและของรางวัลอีกมากมาย